สวัสดีครับ ผมชื่อเวียนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวความรักวุ่นๆของวัยรุ่นสายมูให้ฟังนะครับ แต่มันไม่ใช่เรื่องของผมเองหรอก มันเป็นเรื่องของเพื่อนผมคนหนึ่ง นี่คือไอ้จุ้ยเพื่อนผมครับ มันเป็นขวัญใจฝ่ายปกครอง ทั้งแต่งตัวไม่เรียบร้อย ชอบหลับในคาบเรียน ทำห้องสกปรก โดดเวร มันโดนครูดุประจำแหละครับ ไอ้จุ้ยมันแอบชอบน้องฟาง สาวสวยดาวโรงเรียน มาตั้งแต่อนุบาลสาม นี่ก็สิบปีแล้วครับ แต่น้องฟางเขาไม่สนใจมันหรอกสภาพ และนี่คือเสี้ยนหนามหัวใจคนสำคัญของจุ้ย จูมง หนุ่มหล่อแบดบอยประจำโรงเรียน ถึงมันจะเกเรไปบ้าง แต่ฟ้าประทานมันสมองขั้นเทพมาให้มันเลย สอบได้ท็อปทุกวิชา ถึงขนาดน้องฟางต้องไปขอให้ติวให้เลย
เฮ้ยเวียพอจะมีวิธีที่จะชนะจูมงบ้างไหม เพื่อเอาหัวใจของน้องฟางมาครอบครอง
เดี๋ยวนี้เขาต้องมูเตลู
มูเตลู สาธุขอให้ลูกช้างชนะจูมงด้วยเถิด
จุ้ยตื่นตื่น จุ้ย เอ็งช่วยข้ายกของไปเก็บห้องครูหน่อย
เองไปคนเดียวไม่ได้เหรอข้ากำลังฝันดีเลยเนี่ย
หนังสือตั้งเยอะเนี่ย เอ็งช่วยข้าหน่อย
เออเดี๋ยวข้าตามไป
เออเร็วๆนะ เดี๋ยวครูโดนครูบ่น
โอ้ยหนังสืออะไรหนักขนาดนี้นี่ โอ้หนักจริงๆเลย โอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่มันเฉลยข้อสอบวิทยาศาสตร์นี่ วันนี้เราต้องได้คะแนนวิทยาศาสตร์เต็มแน่ๆเลย โอ้ตังค์ตั้งเยอะ เอาตังค์ไปเติมเน็ตส่องเฟซน้องฟางดีฟา
เฮ้ย เอ็งมาเดินชนข้าทำไมวะ
เองนั่นแหละที่มาชนข้า
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันเฉลยข้อสอบวิทยาศาสตร์นี่ ไปไปฟ้องครู
อย่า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  ฝันไปเหรอเนี่ย
จุ้ยเอ็งช่วยข้าไปเก็บของให้พระครูหน่อย
เฮ้ยเหมือนในฝันเลยอ่ะ
ฮะว่าไงนะ
เปล่าเปล่าเปล่าเดี๋ยวข้าตามไป เฮ้ยเหมือนเหมือนในฝันเปียบเลย เฮ้ยไม่ได้สิเพราะในฝันเราเจอจูมง
เฮ้ยเดินเลยของเองเนี่ยไม่ดูตามมาตะลึงนะเองอ่ะ
ขอโทษแล้วกัน
เฮ้ยยอมง่ายไม่กินแน่
โอ้ยคิดว่าจะแน่
รองเท้าใครเนี่ย และอะไรอยู่ในรองเท้า
อย่าดูนะ
นี่มันเฉลยข้อสอบนี่ นายเอาของครูมาใช่ไหม นายทำตัวแย่มากๆเลย เราจะไปฟ้องครู
อย่าฟังอย่าฟัง อย่าฟังอย่านะอย่าไปบอกครูนะอย่า
จุ้ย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 เอ็งฝันอะไรของเอ็งเนี่ยเอ็งมาช่วยข้ายกหนังสือไปเก็บห้องพระครูหน่อย
อย่า เออเออเดี๋ยวข้าตามไป เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ป้าครับป้า ป้าทำเงินหล่นครับ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยจ้ะหนูเป็นเด็กดีจังเลย
ครับป้า
จุ้ย
อะไรเหรอป้า
เมื่อวานเราขอบใจนะที่นายเก็บเงินคืนให้ป้าเรา
เก็บเงินอะไรอ่ะป้าไหนเหรอ
คือผู้หญิงคนเมื่อวานที่นายเก็บตังค์ส่งคืนให้ เป็นป้าเราเอง ป้าเราจะเอาเงินก้อนนั้นไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ถ้าหายไปบ้านเราคงถูกตัดน้ำตัดไฟแน่เลย ขอบใจนายอีกครั้งนะ
ไม่เป็นไรหรอก
นี่แหละเรื่องราวความรักวุ่นๆของวัยรุ่นสายมู แต่ผมว่าถ้าคนเราทำดีแบบจุ้ย ผลย่อมออกมาได้ดีเสมอ ไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอกครับ เพื่อนๆทุกคนครับอย่าลืมคิดดีทำดีเสมอนะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ